เทิร์นเนาะครับ
แล้วมาเกือบไม่จน
เกือบไม่ขางพูนครับแต่ขางนี้นั้น เมื่อนั้นผมลองเหลียวจังมันย่านจังมันย่านลั่นปัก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 อยู่
งานโพด
เขาน่าจะย่านไว้แหละครับ
ราคาเท่าไหร่
สองแสนแปดครับ แต่ผมดาวแปดหมื่น ดอกดอกกระแพงอยู่ครับ
ได้หลายเขาได้เงินหลาย
แมนครับ มันน่าจะรุนแรงป่ะครับอาจารย์
เป็นปีมันก็
เพราะว่าโต้โต้โต้หล่อน้ำมันยังเป็นแบบหกสิบไหมครับ
แม่น
ไอ้ ฟ้าประกบเกียร์ข้างนั้นมีห้อยมีห้อยปลานะครับเห็นไหม จากเจ้าของเก่าเฮ็ดจังไดครับแรงโพดฝุ่นฝาตรงเขาก็มุนเบิด มันขับอีหยังของมันบุ
บ่บ่มาอุ้มบ่มาอุ้ม
ผู้ทางบ้านเขาบ่ใส่ครับ
บ่เป็นหยัง
มันมันน่างานหน่อยแล้วก็เวลาเวลาเขาจัดการเขานะครับเวลาเขากระสอบเขาก็เขามักแบกไหมครับจักสิวางใด
บ่เดี๋ยวก็พอ
มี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 มาแล้วครับประมาณครึ่งต่อครึ่งตอนนี้ครับรถอุ้ม
เออ
ครับ ถ้าแม่นว่าเขาฮิตไปทางพุ่นผมก็สิยกตัวนี้ออกแล้วบัดนี้ ใส่อุ้ม มาแล้วครับ